เหมือนกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเคฟเรดดี้อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แต่ชื่อมันก็ยากมากเลยนะ <coughs> วันนี้เราจะมาดวลเดือดกับใครดี ดวลเดือดกับวันนี้แล้วกันวิยี่สิบเลย มาไนแมร์มาริโอเนตนะคะ ครับ อืมครับเป็นไงล่ะ เล่นเกมไปฝึกจัดผมไป โอ้สุดยอดเลย และ
ไอ้สัส
ลดลงมา เลย เอ่อจะดวลเดือดกับใครดี ดวลเดือดกับ อันนี้เลย เวลยี่สิบไปเลยเฮ้ยเอาเวลสิบพอ ฉันดีคอมไม้ จอยสุราเม สุราบาวีนาบา ปิดปิดให้หมดปิดให้หมด อันนี้ผมมันจริงๆไม่ใช่ตังค์นะแต่ผมโหลดมาจากแฮปปี้มอดแอปเป็นมอดดีมาก จริงๆ เดี๋ยววะ อืมคืออะไร อืม อ๋อ เสียงหนู อยู่ไหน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  มองว่าคุณไม่มาเลย
Uh-oh, how unfortunate.
ใส่หน้ากากครับ
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
มาเหี่ยว อืม บอลบอล วันนี้ เฮ้ยเลย มันอยู่ไหนเนาะ อยู่นี่เนาะ มันอยู่ไหนอ่ะ มึงอีกแล้วเหรอ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ยเฟรดดี้ตัวไหนมันไปกัดสายไฟเล่นมันไปกัดสายไฟเล่นทำไมเนี่ย อืมไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม เมื่อกี้ก็กดไปแล้ว ผมไม่เห็นสีแดง ผมเพราะว่าผมใช้คาถาอันมันมันกับมันมาไป อืมใคร จะเป็นอะไร มันอยู่ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ โอ้ชนะได้ไงวะ ขนาดเจอเวลสิบนะเนี่ย เย้ โอ้กดผิดกดผิด A B C D E F กันตูม ต่อไปจะเล่นอะไรดีเนาะเอาไอ้ตัวนี้แหละเวลยี่สิบเลย ยี่สิบครับพี่นนท์ ถ้าเวลยี่สิบคราวนี้ผมแพ้ก็จบคลิปเลย ยังไงก็แพ้อยู่แล้วแหละ จะบอกเลยว่ามาตัวแรกเลย มันอยู่ไหนวะ
นี่นะ อันนี้เหมือนเคยเห็นมาก่อน อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือลงลงลงจากไอ้อนิเมะอะไรวะอันที่มันเป็นปลาบอสูนอะปลาสูนแล้วมีคนมาต่อต่อต่อแขนอะไรพวกเนี้ย
อะไรไม่รู้โดโรโร
เออไอ้ไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะประมาณนั้นอะ
มันอยู่ไหนวะ เอาหน้ากากก่อน แล้วครั้งนี้ก็ขอเลิกมันขอขอจบคลิปมันกันนะเพราะว่ามันน่าจะนานละ จะเอามาต่อกัน ไหน ใคร เสียงมันใกล้มากเลยนะเว้ยแล้วมันอยู่ไหนวะ แน่ นี่เสียงแต่ไม่เจอตัว ไม่รู้เลยขอทำหน้ากากก่อน เดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนที่ผมชนะ เอ้ย เดี๋ยวตัดฉากตอนที่ผมแพ้ได้ชนะก็ได้นะ เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง ขอตัดฉากแป๊บ โอเคนะครับ ก็ปรากฏว่าผม ชนะครับ ไม่รู้ทำไมขนาดเวลยี่สิบนั่นแหละหรือว่ามันได้เยอะกว่านี้วะ ตันแค่นี้แล้ว โอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับไปละ